สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมแมนลำปางกลางนะครับวันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกปีสามห้าเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับอันนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับความแตกต่างนะครับบล็อกทองคำตรงห่วงนะครับจะมีรอยย่นนะครับแล้วก็จะมีเส้นข้างคอคมๆแล้วก็เส้นตรงร่องแขนนี่นะครับส่วนบล็อกธรรมดาจะไม่มีนะครับเดี๋ยวจะส่องบล็อกธรรมดาให้ดูก่อนครับเริ่มจากตรงหูนะครับนี่นะครับไม่มีรอยย่นนะครับข้างคอก็จะโล่งเห็นไหมอ่าโล่งๆเลยอ่าต่อไปเป็นบล็อกทองคำนะครับหูห่วงนะครับนี่นะครับก็จะมีรอยย่นเข้าไปนะครับนี่นะครับมีเส้นข้างคอเห็นไหมก็เส้นตรงนี้บล็อกทองคำจะมีเส้นวิ่งตรงกลีบบัวนะครับแล้วก็มีเส้นคมๆตรงใต้ฐานตรงนี้ส่วนด้านหลังนะครับถ้าเป็นบล็อกทองคำนะครับตรงเนี้ยเข้ามามันจะเป็นแบบบีบบีบเฉียงซ้ายนะครับมันจะเป็นแบบปาดเฉียงไปอย่างนี้แล้วถ้าเป็นบล็อกธรรมดามันจะจั่วตรงกลางพอดีมันจะปั้นมันจะไม่เหมือนมันจะไม่มีรอยป้านไปครับนี่นะครับเอาไว้สังเกตครับส่วนโค้ดเหมือนกันนะเป็นโค้ดหนูเหมือนกันนะทั้งสองเหรียญเลยเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับเพราะบล็อกทองคำมูลค่าจะสูงกว่าบล็อกธรรมดาไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาไว้สะสมนะครับเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ